มาชนะผมได้ยินหลายคนเลยนี่พูดกันผมตามเข้าไปอ่านแล้วก็เริ่มเห็นแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ในทางในในพรรคประชาธิปัตย์บางคนอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นคุณอลงกรณ์นี่แกชัดมากคุณอลงกรณ์พูดเลยว่าจะต้องพรรคประชาธิปัตย์จะต้องไม่อิงแอบเผด็จการ และจะต้องชนะพรรคเพื่อไทยในแนวทางประชาธิปไตย เท่านั้น แนวทางนี้ ประชาธิปัตย์จะชนะได้ก็ต่อเมื่อประชาธิปัตย์เป็นเสียงส่วนใหญ่ คุณต้องเป็นเสียงส่วนใหญ่จึงมีความชอบธรรม พรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถเป็นรัฐบาลได้ด้วยเสียงส่วนน้อย ในระบอบประชาธิปไตยมันทำไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ยกเว้นคุณจะรับประหารมาเอาคอมอชรอบสองมาแล้วก็ตั้งพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเลย ไอ้อย่างนั้นพอได้แต่นั่นไม่ใช่ประชาธิปไตย ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเคารพเสียงส่วนใหญ่ และคุณต้องเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันมีกระบวนการเรียนรู้ เขาจะสามารถเรียนรู้ได้คนนึงเนี่ยคุณอาจจะเชื่อโอ้โหพระรูปเนี้ย ดีมากเลย เนี่ยมันมีข่าวเรื่องพระอยู่ตอนนี้ดังมากนะเป็นเดือนแล้วยังไม่เลิกเลย เมื่อก่อนนี่โอ้กราบไหว้ศักดิ์สิทธิ์มามันอย่างงุ้นอย่างนี้เป็นอรหันต์ แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นนะ คนจำนวนมากอะศรัทธาเลยมองนี่เป็นโอ้โหนี่มัน นี่มันอรหันต์เลยนะครับไม่ใช่ธรรมดา แต่เมื่อ คุณมีโอกาสตรวจสอบข้อมูลมีการอภิปรายนี่มันเป็นข้อดีในสังคมเสรีนิยมอะมันเป็นสังคมเปิดประชาธิปไตย นี่ถ้าไม่เป็นสังคมประชาธิปไตยนี่ใครไปแตะเนี่ย เณรคำเนี่ยหลวงปู่เณรคำเนี่ยคุณไปแตะนี่เรื่องใหญ่นะถ้าไปอยู่ในสังคมเก่านะ สังคมแบบอื่นนะ คุณลำบากเลยนะครับผมว่าชีวิตแล้วคนคนส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ความจริงฮะ แต่เพราะว่าเรามีเสรีภาพนะ เพราะประเทศเรามีเสรีภาพไอ้คนที่เรากราบไหว้กันอยู่อย่างเงี้ย เมื่อมันมีเสรีภาพในการตรวจสอบตั้งคำถามและอภิปรายสื่อสารกัน สุดท้ายเป็นยังไงฮะมันดูเหมือนจะเศร้านะครับก็ต้องยอมรับว่ามันดูมันก็เจ็บปวดสำหรับคนที่เคยไปกราบไหว้นะ มันก็เจ็บปวดโอ้ยดูสิ พระรูปนี้ออกจะดีนะ เราเคยไปกราบไหว้อย่างงู้นอย่างนี้มีคนมีศิษย์ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธากันมากมายแต่วันหนึ่งข้อความเข้าใจที่มีอยู่เดิมเนี่ยมันถูกหักล้างโดยข้อเท็จจริงที่เป็นวิทยาศาสตร์กว่า พอมันเริ่มเปิดเผยข้อมูลมาเรื่อยๆเนี่ยคุณก็เริ่มกราบไหว้กันไม่ลงแล้ว คือสุดท้ายเนี่ยคนมันก็จะเห็นนะคนส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าพระรูปนี้นั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้สูงส่งหรือน่าศรัทธาประการใด สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากคนเสียงส่วนน้อยไปทำให้คนมันเปลี่ยนแปลงความคิดหรือเปล่าฮะ ข้อเท็จจริง กระบวนการเรียนรู้ ความคิดที่เป็นวิทยาศาสตร์ไม่งมงาย สิ่งใดจะศรัทธาก็ต้องศรัทธาด้วยความจริงใจอ่ะมันเป็นศรัทธาโดยข้อเท็จจริง มันพิสูจน์ได้ว่าน่าศรัทธาจึงศรัทธา ผมไม่ได้แปลว่าห้ามศรัทธานะ สิ่งใดๆที่มีคุณค่าศรัทธาได้แต่มันควรตรวจสอบได้ มันควรตั้งคำถามและตรวจสอบเราควรอยู่ในวัฒนธรรมการตรวจสอบเพราะว่าเราจะได้คัดสรรสิ่งที่ดีเท่านั้นที่ดำรงอยู่และเรากราบไหว้สิ่งใดไม่ดี สิ่งใดมันไม่ได้ดีขนาดนั้น มันก็ค่อยๆจัดวางตำแหน่งของคนเหล่านั้นให้ถูกที่ถูกทาง ดังนั้นในกระบวนการเสียงส่วนใหญ่คุณต้องเชื่อในกระบวนการเรียนรู้ของเสียงส่วนใหญ่ของคนน่ะของสาธารณะ ถ้าสาธารณะเนี่ยมันเกิดกระบวนการเรียนรู้แล้วมันอยู่ในสังคมที่มันมีการเรียนรู้มีข่าวสารมีโซเชียลนะสมัยก่อนมันไม่มี social network มีแต่สื่อกระแสหลักเขาก็วิจารณ์ก็โอ้โหดูได้สื่อมันก็มีนายทุนนะพวกนี้ก็บางทีนายทุนก็ไปปิดข่าวหรือมีผู้อิทธิพลไปปิดข่าวทำให้ไม่สามารถเอาข้อจริงข้อเท็จจริงมาได้แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่นี่ ตอนนี้ไม่ใช่สื่อมันเปิดกว้างมากคนก็มีปากคนมีการศึกษาสืบค้นข้อมูลมีการรายงาน เรื่องหลวงปู่เณรคำเนี่ยนะครับมันเริ่มต้นมันก็มาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ข่าวเนี่ย มันก็เริ่มจากอินเทอร์เน็ตนี่แหละ แล้วค่อยๆแกะมา แกะปมมาเรื่อยๆ แล้วมันใช้สาธารณะช่วยกันตรวจสอบ เป็นไงฮะ รู้กันทุกมิติแล้วตอนนี้ อาจจะไม่ทุกมิติแต่ว่าเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยคุณต้องเชื่อมั่นในสาธารณะ เชื่อมั่นในคนน่ะผู้คนปวงชนน่ะ และคุณจะต้องพยายามส่งเสริมทำให้กระบวนการเรียนรู้ของปวงชนชาวไทยหรือคนในสังคมกระบวนการเรียนรู้ของสังคมเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้และพัฒนาเรียนรู้ และแน่นอนนะมันเป็นไปได้นะคุณคุณโอเคมันคือตอนนี้ดูเหมือนมันมีแค่สองพรรคนะตอนนี้มันเลือกคือมันเวลาวิจารณ์มามันก็ถูกต้องแหละมันก็คงมีแง่มุมที่คุณวิจารณ์ไปมันก็โดนน่ะต่างฝ่ายต่างวิจารณ์กันก็อาจจะโดนกันบ้าง เวลาวิจารณ์ไปที่พรรคนู้นหรือพรรคนี้อะไรนะพรรค A กับพรรคพรรค B มันก็เหมือนกันน่ะ แต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณภาพมันถึงขนาดมันมีตัวเลือกที่สามที่สี่อะไรก็ว่ากันไปหรือไม่อย่างนั้นพรรค A กับพรรค B ก็มีการพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เนี่ยมวลชนก็มีทางเลือก การเมืองก็เป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยเวลามันพูดถึงเสียงส่วนน้อยมันไม่ได้ว่าแปลว่าคุณไม่มีความหมายนะครับ แต่คุณจะมีความหมายได้โดยการคุณคุณต้องไม่ไปไปไปเอาแต่บอกว่าเสียงส่วนใหญ่มันมันมันเป็นเผด็จการนะ มันทำแบบนั้นไม่ได้ คุณต้องทำให้เสียงส่วนน้อยของคุณมีเหตุผลมากๆและเหตุผลของคุณมากๆเนี่ยทำให้คนอื่นเนี่ยเห็นชอบและร่วมกันสนับสนุน ในฐานะที่คุณเป็นเสียงส่วนน้อย แต่ว่ามีเหตุผล และจนวันหนึ่งคุณกลายเป็นเสียงส่วนใหญ่ นั่นแหละครับมันถึงจะเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นเผด็จการรัฐสภาเผด็จการเสียงส่วนใหญ่นั้นเนี่ย คำว่าเผด็จการเสียงส่วนใหญ่มันจึงเป็นเรื่องที่ เหลวไหล ในทางการเมือง แล้วอย่าไปกลัวมันเพราะมันเป็นพลวัตมันมีการเคลื่อนตัวเปลี่ยนแปลงเรียนรู้กันไป เรียกเลือกผิดก็เลือกใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยคนก็เชื่อว่าเนี่ยเป็นอ่า เป็นโรคเป็นโรคก็เนี่ยเป็นคนในสมัยก่อนเนี่ยมันมีคนมีโรคโรคระบาดใช่ไหมคนก็คิดว่าเนี่ยเป็นอหิวาตกโรค ตายกันเยอะแยะจริงๆไม่ใช่ฮะ คือสมัยก่อนที่คนตายเยอะๆสมัยอยุธยาเนี่ยมันไม่ใช่อหิวาตกโรคนะครับแต่ว่าเป็นกาฬโรค นะครับมันเกิดมาจากไอ้หนูนะฮะที่มันมาจากเรือคืออยุธยาเนี่ยมันมีเรือเดินทางเนี่ยมันก็เดินทางมาและไอ้เห็บหนูเนี่ยมันติดมา แล้วมันก็มาระบาดในยุโรปตอนกลางเนี่ยโอ้โหตายกันเป็นล้านๆคน แต่คนก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็น อหิวาตกโรคแต่ว่าถ้าพิสูจน์กันจริงๆก็มันก็เป็นกาฬโรค อันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับงั้นความเข้าใจต่างๆเมื่อมันถูกพิสูจน์ได้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังมีอีกหลายเรื่องนะครับตัวละครหลายๆตัวละครนะครับอย่างเช่นข้ออภิปรายเกี่ยวกับ ไอ้ศิลาจารึก พ่อขุนรามคำแหงอะไรเงี้ย นั่นเขามีการอภิปรายว่าตกลงศิลาจารึกนี่มันสมัยสมัยสุโขทัยจริงหรือเปล่าหรือมันเพิ่งถูกสร้างมาในในต้นรัตนโกสินทร์เป็นต้น สิ่งเหล่านี้ก็ใช้กระบวนการพิสูจน์แต่ว่ามันมีความเชื่อความศรัทธาอะไรบางอย่าง อยู่มันก็มาฝืนหรือคนไทยมาจากเทือกเขาอันไตหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย มันก็กลายเป็นเรื่องแบบ เรียกอะไรท้าทายความรับรู้แล้วก็ท้าทายความเชื่อแต่ถึงที่สุดในระยะยาวครับความจริงก็จะปรากฏ นะครับยืนอยู่บนความจริงหลักการที่ถูกต้อง นะครับและ พยายามทำให้คนในสังคมอธิบายเข้าใจได้ นะครับถ้ากินข้าวแล้วข้าวเสียข้าวเน่ามีสารเคมีตกค้างตายภายในห้านาทีมันจะพิสูจน์ได้ไม่ว่ายังไงมันจะเป็นความจริง นะครับถ้ามันจริงมันจะจริง แต่ถ้ามันไม่จริง มันก็คือไม่จริงครับ ดังนั้น จะเสียงส่วนมากจะเสียงส่วนน้อย ยึดความจริงยึดความถูกต้อง เป็นหลัก เดี๋ยวพบกันในเบรกหน้าครับช่วงตอบคำถามสากกะเบือยันเรือรบสักครู่ครับ
ไอน์สไตน์บอกว่าอยากให้เด็กฉลาดต้องอ่านนิทานให้เด็กฟัง เมื่อเด็กได้ฟังนิทาน เด็กจะมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ เด็กที่ขาดความคิดสร้างสรรค์ก็อาจจะมีพฤติกรรมที่ชอบใช้ความรุนแรง ไม่กล้าแสดงออก ขาดการเรียนรู้และการพัฒนาที่ดี ซึ่งอาจกลายเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติได้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์จินตนาการให้กับเด็กๆ ด้วยการบริจาคหนังสือภาพสำหรับเด็ก ได้ที่โครงการอ่านสร้างชาติ มูลนิธิกระจกเงา
ครับช่วงสุดท้ายของรายการประชาชน สามจุดศูนย์ ครับช่วงตอบคำถาม สากกระเบือยันเรือรบ คุณพัฒน์ สมัยก่อนมีการลมยาข้าวไหมคะ หรือว่ามีเฉพาะช่วงรัฐบาลนี้โอ้คุณพัฒน์ครับ เขามีกันมานานนมแล้วครับใช้กันทั่วโลกนะฮะในสินค้าการเกษตรเนี่ยเขาก็ลมยากันแล้วครับข้าวนี่เขาไว้ลมพวกมอดฮะ มีมานานแล้วฮะสมัยรัฐบาลชวนประชาธิปัตย์มีทั้งนั้น นะครับแล้วก็ยังมีต่อไปฮะ นะครับแต่ว่ามันที่มันเป็นข่าวเนี่ยเพราะว่า มันเป็นเรื่องทางการเมืองครับ ล่าสุดนี้ก็ มีการออกมาเขาเรียกอะไรฮะมีการไปศึกษามูลที่คุ้มครองผู้บริโภคนะครับเขาก็ไปทำวิจัยศึกษากันนะครับไม่ใช่วิจัยเป็นพิสูจน์อะเอาข้าวถุงมาพิสูจน์กัน ก็ปรากฏว่ามันมี คือมูลนิธิ คุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเขาก็ไปตรวจวัดไอสารที่ตกค้างอยู่นะครับก็พบว่ามีเพียงยี่ห้อเดียวที่มีสารเมทิลโบรไมด์เนี่ยเกินกว่าที่กำหนดไว้ ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับคือไอเมทิลโบรไมด์เนี่ยมันเป็นตัวมันเป็นแก๊สที่ใช้ในการลมข้าวอะฮะเพื่อให้มอดเนี่ยมันตายนะครับทีนี้ปัญหาของมันเนี่ยอยู่ตรงที่ว่าไม่ใช่ปัญหามันเป็นประเด็นคือไอเนี่ยมันระเหยได้ง่ายมาก นะครับจริงๆทิ้งไว้ สี่ห้า วันปุ๊บเนี่ยก็ระเหยหมดละ นะครับแต่ว่าพอมันอยู่ในข้าวถุงปุ๊บเนี่ยมันก็เลยยังยังคงมีสารเนี่ยติดค้างอยู่นะครับอันดับแรกเลยเนี่ย คุณก็เวลาคุณกินเนี่ยคุณคงไม่ได้กินข้าวสารใช่ไหมครับคุณกินข้าวสวยดังนั้นเนี่ยคุณก็ไปล้างน้ำ การล้างน้ำเนี่ยก็จะทำให้สารดังกล่าวเนี่ยหลุดออกไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากนั้นคุณก็ไปหุงฮะ พอหุงข้าวปุ๊บไอ้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือทั้งหมดมันหมดแล้วฮะหายหมด คือ เราไม่ได้กินข้าวสารนะครับเรากินข้าวสวย แล้วมันตกค้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง มันจะเป็นอันตรายได้ก็ต่อเมื่อว่ามันเข้มข้นมากๆไอ้นี่มันตกค้างนิดเดียวกินเข้าไปมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกฮะ นะครับมันตกค้างนิดหน่อย นะครับไอ้ที่ว่ามีข่าวว่าต่างประเทศเขายกเลิกเนี่ยไม่ใช่ยกเลิกเพราะมันเป็นอันตรายนะ มันยกเลิกเพราะว่ามันไปทำลายโอโซนฮะ มันก็เหมือนกับสารอะไรนะ ซี เอฟ ซี ในเครื่องปรับอากาศแล้วก็ตู้เย็นในสมัยก่อนไอ้นั่นเขาก็ยกเลิกไม่ใช่เหตุผลเพราะว่ามันอันตรายกับมนุษย์ไม่ใช่ มันเป็นอันตรายต่อโอโซน ชั้นบรรยากาศโลก คำถามต่อไปครับคุณลักษณ์สิบทิศ ประเทศไทยมีองค์กรอิสระมากเกินไปหรือเปล่าครับแต่ละองค์กร ดูประหนึ่งว่ามีเป้าหมายในทางเดียวกันทั้งนั้น เป้าหมายอะไรฮะ ส่วนตัวไม่ถึงขนาดว่ามันรู้สึกเยอะไปนะครับ ผมคิดว่าองค์กรพวกนี้มันคือในระบบประชาธิปไตยเนี่ย มันมันเป็นดีไซน์นะครับเรื่ององค์กรที่ได้อำนาจไปอย่างรัฐบาลได้อำนาจมันก็ต้องมีคนทำหน้าที่คอยคอยคานคอยตรวจสอบนะฮะเป็นเรื่องธรรมดา ปัญหาขององค์กรอิสระในปัจจุบันนี้มันก็คือว่าไอ้องค์กร